สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาทำอะไร
มาดูแห่ตรุษจีน
วันนี้มาเที่ยวงานตรุษจีนนะ มาดูขบวนแห่
แห่กลางวัน
แห่กลางวัน
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าในงานเป็นไงบ้างไปเลย ตอนนี้กำลังจะเดินไปสถานที่ขบวนแห่นะครับ นี่เป็นไง วันนี้มาแต่เช้าเลยมาตั้งแต่7 โมงเช้า ตอนนี้ก็มาอยู่ในงานแล้วนะครับ เป็นไงนิว เกือบไม่ทัน เลี้ยวไปตามหาดุริยางค์
อลังการ
ใช่ มาแล้วทุกคนขบวนมาแล้ว
เป็นไง นิว ควัน ก็กำลังดูขบวนอยู่นะครับ สนุกใหญ่
มาแล้วรถนางรำมาแล้ว
ลำถ้วย เด็กลำถ้วย
ปีหน้าให้นิวลำอะ
<laughs>
ร่ายรำตามจังหวะลีลา
แองนิวปวดขาไหม
ปวดขา
ฮะ
ปวดขา
รอดูเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตอนนี้นู่น ยังไม่มาเลย
คนใกล้มา
ได้มาแล้ว
เจ้าแม่กวนอิมนะครับ อยู่ตรงนู้น
มังกร
ปิดท้ายใช่ไหม ปิดท้ายขบวน
นี่ทุกคนเดินขาลากเลย
ไม่เอาประทัดนะ
ปวดขา
ฮะ
ปวดขา
ไม่เอาประทัด
ไม่มีแล้วตอนนี้กำลังจะไปดูมังกรทองนะครับ
เดินกี่โลเนี่ยวันนี้
มังกร
มังกรมาอีกแล้ว
มังกรมาแล้ว
ขบวนมังกรทองนะครับ
มังกรทอง
นี่เขาจะจุดประทัดอีกปะ
ไม่รู้
น้องนิวกลัวประทัด
ฮะ
ก็หนีไปตรงนู้น
นี่วิ่งหนีประทัดนะครับ มาแล้ว เดี๋ยวเราจะขับรถนะครับแล้วก็ไปอีกจุดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวก็ไปอีกจุดหนึ่ง
เขาน่าจะมีการแสดงปะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ
คนไปดู
ป้า
ว่าจะมีอะไร
เดินอีกยาว
เดินอีกแล้วนะครับวันนี้มาเดิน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 ทั้งตลาดทั้งนิว วันนี้เดินทั้งตลาดปากน้ำโพ มาแวะที่อะไรนะแม่แฟรี่แลนด์ ห้างแฟรี่แลนด์
เข้าแอร์เย็นก่อนแล้วค่อยไปปวดหลัง
เดี๋ยวเรา โอเค ยายหลานนะครับเดินบ่นปวดขา วันนี้พามาเหนื่อยนะครับมาดูขบวนแห่ นี่นะครับยังดูไม่จุใจนะครับขบวนเมื่อกี้นี้ขับรถตามมาต่อ
เจ้าแม่
ตามเจ้าแม่กวนอิมมาต่อ
清风为寒日，相分的又愁眉，对镜梳妆
ต้องตามหลบประทัดนี่หลานนิวกลัวประทัด
อ๋อเดี๋ยวหนี ไปเร็ว
多情自是多辗转，梦多么珍贵，几分憔悴。青丝帘不过山海年岁，相映斜阳天水芳草青。
在心外，你好梦有人睡，楼高修独尽，就如谁人处处。
เดินกันต่อนะครับ
เดินไปไหน
ไปอีกจุดหนึ่ง
เดิ
ไปสุด
นวนทั่วตลาดแล้วจนไม่รู้
ใช่
อยู่ตรงไหนนะ
เดินทั่วตลาด
เดินเป็นกี่ร้อยโลแล้วเนี่ยวันนี้
ครับก็เดินต่อไป
ใช่
เดินไป ไปต่อ
หาเดินมาไม่แน่น้องนิวร้อนมากเลยเนี่ย เขามากลางคืนกัน <laughs> นี่มากลางวัน
ร้อนมาก
เนี่ย พายายมาอากาศดีมากเลยเนี่ยฮะร้อนตับเลย
นี่นะครับบรรยากาศนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ นี่ภาษาร
นั่งทำอะไรกันล่ะนะ ฮะเหนื่อย เดินดูงัวไหนนิ้วเปิดหมวกสิหัวแฉะหมดแล้ว ร้อน
นิวกินข้าวกันก่อน
เราพักกินข้าวกลางวันกันก่อน
นี่กินอะไรตอนนี้นะครับมาแวะร้านข้าวมันไก่
แล้วเดี๋ยวเราจะกินข้าวเสร็จเราจะพาไปดูมังกรที่สองอีกคนน้ำหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ได้ไป เป็นไงนิวเหนื่อยปะล่ะ ฮะปิดหน้าปิดตาไปแล้วจะเป็นลม
ตอนนี้กินข้าวกลางวันก่อนแล้วเดี๋ยว
แวะกินข้าว
ต่อไปต่อยังไม่จบ ไปต่อกินข้าว
นะครับข้าว นี่อ่ะของนิวได้แล้ว ได้นะครับ พักกินข้าวก่อนแล้วอย่าไปเดินต่อนิวเดินต่ออีก100 โล อิ่มแล้วป้า อิ่มแล้ว กินอิ่มแล้วก็เดินต่อ เดินให้จุก เดินให้จุกมานั่งนิว มังกรมาแล้วนะครับ
มังกรมาอยู่
ตามมังกรมาอีกรอบแล้วนะครับ เมื่อกี้ยังดูไม่พอ
ค่ะ
ตามไม่อีกรอบ
เมื่อไหร่จะกลับบ้านเนี่ย
ไม่กลับไม่กลับ
ไม่ยอมกลับเลย มาแต่เช้า
ตอนนี้ก็ จบแล้วนะครับผม รอดูขึ้นเสาไม่ไหวอ่ะ
4 โมงเย็น
เพราะวันนี้เรามาตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่ตอน7 โมงเช้านะครับก็จบแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็มาดูมังกรทองนะครับ แล้วก็
จีนนครสวรรค์
ใช่แล้วก็มาดูขบวนแห่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย